ชลน่านเผย สาม จุดแข็งเพื่อไทย แจงแลนสไลด์ไม่เกี่ยวทักษิณ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการประกาศแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยว่า เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่เราจะเข้าสู่เป้าหมายแลนสไลด์แคนดิเดตนายก โดยเรามี สาม จุดแข็งคือ ตัวผู้สมัครที่เราพร้อมด้วยนโยบายที่โดดเด่น และแคนดิเดตนายกที่วางไว้ สาม รายชื่อ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนโดยทั้ง สาม รายชื่อของเพื่อไทยพร้อมเป็นนายกไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น และแคนดิเดตทั้ง สาม คนจะเป็นคนไปบอกประชาชนด้วยตัวเองว่าจะนำพาประเทศไปในทิศทางไหน ถือเป็นตัวชูโรงหาเสียงเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหน การดีเบตทางสื่อกระแสหลักหรือเวทีไหนๆ สู้กันในเชิงนโยบายต่างๆ สาม คนนี้จะเป็นคนที่รณรงค์หลักของเรา สำหรับเวลาที่เหมาะสมในการประกาศรายชื่อนั้น ถ้าสภาอยู่ครบวาระจะประกาศก่อนหน้าสักเดือนกรณียุบสภาเราพร้อมประกาศทันที แคนดิเดตนายกและตัวผู้สมัครครบหมด เริ่มรณรงค์เต็มที่ อย่างไรก็ตามวันที่ หก กุมภาพันธ์ จะเป็นหมุดหมายสำคัญที่จะบ่งชี้ว่าจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภา เพราะวันที่ หก เป็นวันสุดท้ายที่สสจะย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ได้ไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน กรณีที่สภาอยู่ครบเทอม เพราะกำหนดเลือกตั้งคือ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กฎหมายกำหนดว่าต้องไปสังกัดพรรค เก้าสิบ วัน นับถึงวันเลือกตั้งเป็นเงื่อนไขของการย้ายพรรค ดังนั้นวันที่ หก กุมภาพันธ์ ทุกคนต้องชัดเจนหมดแล้ว แต่หลังวันที่ หก แล้ว สสกลุ่มเป้าหมายที่ประกาศมา สิบห้า คน ว่าจะย้ายไปอยู่กับนายก ยังอยู่เป็นสสเหมือนเดิม อันนี้สัญญาณยุบสภาแน่นอน เมื่อถามว่าแลนสไลด์ครั้งนี้เพื่อเอานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกกลับบ้านหรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าไม่มีอยู่ในความคิด เพราะเงื่อนไขการที่นายทักษิณกลับบ้าน ไม่ได้หมายความว่าเราจะแลนสไลด์แล้วจะทำเรื่องนี้ได้ มันไม่ใช่อย่างนั้น แม้เราจะมีอำนาจจัดตั้งรัฐบาล มีอำนาจบริหารประเทศ มีอำนาจตรากฎหมาย แต่เรื่องดังกล่าวมันคือความเห็นพ้องต้องกันของทุกภาคส่วนของสังคม เรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น สังคมจะมีความคิดอย่างไร ให้อภัยกันไหม อันนี้คือความมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เดี๋ยวมันจะมาเป็นประเด็นกันอีก และเป็นเรื่องที่มาบอกว่าปิดสวิตช์แลนสไลด์เพื่อไทย เพราะจะพานายทักษิณกลับบ้านมาเป็นเงื่อนไขอีก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้มีในความคิดพรรคเพื่อไทยที่จะแลนสไลด์เพื่อจะทำเรื่องพวกนี้ แต่เราทำเพื่อต้องการเข้ามาแก้ไข ฟื้นฟูประเทศให้ได้ก่อน ถ้าสงบสุขแล้วหลายเรื่องหลายราวเราก็ต้องพูดคุยกันได้ เพื่อความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ นายแพทย์ชลน่านกล่าวอีกว่า หากพูดถึงนายกทักษิณแม้ท่านไม่ได้อยู่ภายในประเทศ แต่เสมือนอยู่ในประเทศด้วยเทคโนโลยี ท่านออกมาให้แนวทาง แนวคิดต่างๆ ที่ให้ใครก็ได้สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ อยากให้รัฐบาลถ้าฟังท่านแล้วนำไปปฏิบัตินำไปแก้ไขจะช่วยได้เยอะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand